มาคราวนี้ให้เทคนิคเรื่องคำสันธานว่าเจอคำสันธานหรือคำเชื่อมนั้น หาคำตอบยังไง มาค่ะ เทคนิค เทคนิค connector หรือ conjunction นะคะเทคนิค connector หรือ conjunction นะคะซึ่งอันนี้นะคะวิธีทำนะคะวิธีทำค่ะเด็กๆคะอ่านประโยคหน้า และประโยคหลังเด็กๆจดอย่างเร่งรีบเลยนะ เพราะว่าเรามีเยอะเลยทีเดียวนะคะ ประโยคหน้าและประโยคหลังคำที่ต้องเติม อ่านประโยคหน้าและประโยคหลังคำที่ต้องเติม อ่านแล้วหาความสัมพันธ์ หาความสัมพันธ์ว่าสองประโยคนั้น ต้องใช้คำเชื่อมแบบไหน ว่าสองสองประโยคนั้น ต้องใช้คำเชื่อมแบบไหน นี่คือเทคนิคนะคะ ประเด็นก็คือเด็กทุกคนคะ ก่อนที่จะทำข้อนี้ได้ หนูก็ต้องรู้ก่อนสิคะว่าคำเชื่อมมีกี่ประเภท เพราะคำเชื่อมทั้งหมดนั้นเนี่ย มันมีทั้งหมด เจ็ด ประเภทอะไรบ้างจดค่ะ มาค่ะคำเชื่อมหรือ connector ประเภทต่างๆ หนึ่งค่ะ เชื่อมความขัดแย้งค่ะ เชื่อมความขัดแย้งค่ะ เด็กคะ พี่จะให้แต่คงแบบให้เยอะมากไม่ได้แต่ให้เยอะนะแต่คงไม่ได้เยอะที่สุดเลยนะสองค่ะ เชื่อมความคล้อยตาม เชื่อมความคล้อยตามสามค่ะ เชื่อมความบอกเหตุ เดี๋ยวให้ตัวอย่างนะคะแต่หนูต้องช่วยพี่คิดด้วยนะคะอย่าให้พี่ให้คนเดียวนะคะสี่เชื่อมความบอกผลห้าเชื่อมความบอกตัวอย่างหกเชื่อมความบอกวัตถุประสงค์ เชื่อมความบอกวัตถุประสงค์ เยอะไปไหมเนี่ยรู้สึกสงสารเด็ก สุดท้ายเชื่อมความบอกสถานการณ์ เชื่อมความบอกสถานการณ์ เอามา เชื่อมความขัดแย้ง เช่นคำว่าอะไรบ้าง พร้อมยัง but yet still however nevertheless though although Even though, in spite of โอเค ให้แค่นี้ค่ะ เพราะมีที่แค่นี้ แต่จริงๆ แล้วมีประมาณ ห้าสิบ คำเลยไงค่ะ ให้แค่นี้ เชื่อมความคล้อยตาม เช่น what's more, furthermore, moreover, besides, in addition, apart from, similarly ขอเขียนข้างหน้านะคะ similarly โอเค เชื่อมความบอกเหตุค่ะ ไหวไหม เชื่อมความบอกเหตุค่ะ On the grounds of, as a result of, due to ที่ไม่พอ ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน due to, thanks to นะคะ for this reason เชื่อมความบอกผลค่ะ so, hence, thus, as a consequence, consequently, therefore, thereby เชื่อมความบอกตัวอย่าง น่าจะเดาได้ป่ะ for อะไร บอกตัวอย่าง for อะไร for example, for example, for instance, that is, e g, namely, um, such as, like ประมาณนี้ จะหมดแล้วลูก อีกนิดเดียว เชื่อมความบอกวัตถุประสงค์ to, in order to, in order that นะคะ so that so as to โอเคเชื่อมความบอกสถานการณ์หมดแล้วลูกอันสุดท้ายละเชื่อมความบอกสถานการณ์ค่ะคือตระกูล if ทั้งหมดค่ะ if ค่ะ if เอ่อ unless แล้วกัน if not unless in case of provided provided given when supposed จดเสร็จแล้วพี่อธิบายให้ฟัง โอเคค่ะ มือจดไปด้วย หูฟังไปด้วยนะ เพราะพี่ไม่มีเวลาแล้วต้องรีบบอกแล้วนะคะ เด็กๆ ทำไมต้องรู้ว่าคำเชื่อมมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยหนูต้องแปลออกค่ะ สองเลยค่ะ หนูต้องรู้ว่าประโยคเนี่ยมันเป็นไปทิศทางไหนค่ะ ประโยคมันเป็นไปทิศทางไหนค่ะ หนูต้องอ่านประโยคข้างหน้าคำที่ต้องเติม และประโยคหลังคำที่ต้องเติม แล้วต้องรู้ว่าต้องใส่อะไรเข้าไปนั่นเองค่ะ เชื่อมความขัดแย้งคืออะไร เด็กทุกคนตั้งใจฟังนะคะ เชื่อมความขัดแย้งคืออะไร คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นคำเหล่านี้นะคะ ประโยคหน้ากับประโยคหลังเนี่ยเหมือนใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องประโยคหน้าประโยคหลังจะตรงกันข้ามกัน ข้างหน้าถ้าข้างหน้าเป็นบวกข้างหลังจะเป็นอะไรลูกลบ ถ้าข้างหน้าเป็นลบข้างหลังจะเป็นบวกค่ะทันทีค่ะ มันต้องเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันทันทีนะคะ ถ้าเป็นเชื่อมความคล้อยตาม เหมือนใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้างหน้าข้างหลังจะเป็นทิศทางเดียวกันค่ะ ถ้าข้างหน้าเป็นบวกข้างหลังเป็นบวกค่ะ ถ้าข้างหน้าเป็นลบข้างหลังเป็นลบ อันนี้คือคล้อยตามค่ะ เด็กๆคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เชื่อมความบอกเหตุค่ะ เชื่อมความบอกเหตุนั้นจะต้องแปลว่าเพราะว่าค่ะ เพราะว่า แปลว่าเมื่อไหร่ที่เจอคำเหล่านี้เด็กทุกคนตั้งใจฟัง เจอคำว่าเพราะว่าข้างหน้าเพราะว่าจะเป็นผล ประโยคที่ติดกับเพราะว่าจะเป็นเหตุเสมอทำไมต้องบอกด้วยพี่ ทำไมต้องบอกด้วยพี่เหตุกับผล เหตุกับผลอันไหนเกิดก่อน เหตุเกิดก่อนนะคะ ข้างหลังเพราะว่าต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ โอเคไหมคะ เหตุกับผลดูดีๆเลยนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันเชื่อมความบอกผลจะสลับกันค่ะ เช่นคำว่า so ค่ะ มันแปลว่าดังนั้นเนาะ แปลว่าดังนั้นเนาะ นะคะ ประโยคที่ติดกับ so ต้องเป็นผลค่ะ ประโยคข้างหน้าจะเป็นเหตุค่ะ โอเคไหม ยังได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ ต่อนะคะ เชื่อมความบอกตัวอย่างไม่มีอะไรมาก ก็คือข้างหลังเป็นตัวอย่างนะคะ เชื่อมความบอกวัตถุประสงค์ข้างหลังเป็นวัตถุประสงค์ว่าทำไปเพื่ออะไร เชื่อมความบอกสถานการณ์ ประโยคที่ขึ้นด้วย if ประโยคที่ขึ้นด้วย if นั้นเป็นสถานการณ์ค่ะ เป็นประโยคย่อย เป็นประโยคขยายค่ะ โอเค จบนะ จบนะ อ่ะ ถ้าจบแล้วเด็กทุกคนขากลับไปดูค่ะ ข้อ สิบแปด นะฮะ ข้างหน้ากับข้างหลังค่ะ เด็กคะประโยคข้างหน้าบอกว่า บางคนอาจจะไม่คุ้นชินกับคำว่ายูทูบเบอร์ ประโยคข้างหลังบอกว่าไง This profession หรืออาชีพนี้กลายเป็น huge trend เด็กๆเข้าใจ huge trend ไหมเป็นเทรนด์ที่แบบเทรนด์หลักเลยอะเป็นเทรนด์ใหญ่มาก เด็กคะ อะไรที่มันเป็นเทรนด์หลักอะเทรนด์หลัก แปลว่าคนคุ้นชินหรือไม่เข้าคุ้นชินคะ เช่น คิดซิคิดซิ ทุกคนตอบได้จริงๆอะดังนั้นมันเป็นเทรนด์ไหมเป็นเทรนด์ขึ้นกระแส ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเทรนด์หลัก คนคุ้นชินหรือไม่คุ้นคะ คุ้นเงยหน้าค่ะ ประโยคข้างหน้า ประโยคข้างหน้าบอกว่าไม่คุ้น ประโยคข้างหน้าบอกว่าไม่คุ้น เห็นไหมไม่คุ้นชิน ประโยคข้างหลังบอกคุ้น มันเป็นอะไรกันคะ เชื่อมความอะไรคะ ขัดแย้งกัน ข้อ สิบแปด ขัดแย้ง อันไหนดีคะที่เป็นขัดแย้ง however นั่นเองค่ะ เข้าใจยัง เข้าใจยัง นะคะ however เชื่อมความขัดแย้งค่ะ for this reason แปลว่าเพราะว่า นะคะ in addition แปลว่าเพิ่มเติมก็คือคล้อยตาม เพิ่มเติมคือคล้อยตาม similarly ก็เพิ่มเติมเหมือนกันนะคะ after that หลังจากนั้น หลังจากนั้นเป็นการบอกแบบเวลานะคะ